สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ ผสมผสานกับการดูดวงชะตา โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย โดยการดูการโคจรของดวงดาว บนท้องฟ้าจริงๆเลยนะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ และเราจะมาดูไพ่ว่าไพ่จะมีแนวโน้มนะคะ ในการพยากรณ์ดวงชะตานั้นออกมาในทิศทางที่ไปในทางเดียวกันไหมนะ ขอให้ทุกท่านฟังไว้นะคะ เป็นเพียงแนวทางในการใช้ชีวิตฟังเพื่อความบันเทิง แต่อาจารย์เชื่อว่านะคะ จะมีประโยชน์กับท่านแน่นอน ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าข่าวดีของท่านจะไหลมาเทมาในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปแล้วนะคะ แต่ในช่วงก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ท่านอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ จะต้องเจอกับเรื่องอะไรบางอย่างที่เข้ามาท้าทายความสามารถของท่าน แต่ถึงอย่างไรชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็จะสามารถจัดการและผ่านพ้นไปได้ด้วยฤทธิ์ของดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาอยู่ในมุมที่เกื้อกูลดวงชะตาของท่านทำให้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆ หรือเจอเรื่องที่แก้ไขปัญหาไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็จะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยท่านอย่างทันด่วนนั่นเอง ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินของท่านนั้นดาวการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรเข้าภพกัมมะ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ โคจรร่วมกับดาวพระพุธแน่นอนว่าในเรื่องของการเงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีเกณฑ์หนึ่ง มีโชคมีลาภตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา หรืออาจจะมีในเรื่องของความคล่องตัวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง จะคิดจะหยิบจับอะไรก็ยังเป็นเงินเป็นทองเป็นทองอยู่ ไม่ขาดทุนนั่นเอง แต่ว่าในเรื่องของการเงินที่ได้มาในช่วงนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรือค่าใช้จ่ายที่ท่านเองยังไม่ได้เตรียมการวางแผนไว้ อยู่ดีก็มีค่าใช้จ่ายเรียกว่าพอมีเงินไหลมาเทมา ก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่เช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนก็ยังคง แต่ถึงอย่างไรนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะคะ ก็ยังคงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง และมีโอกาสได้เงินค่อนข้างเยอะด้วยนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่กันบ้างว่า ในเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่จะบอกอย่างไรให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ อ่าไพ่ใบแรกเห็นไหมคะว่า จะมีในเรื่องของการเงินที่แบบว่าอาจจะเป็นการเงินที่เราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ที่เข้ามาในช่วงนี้หรือเข้ามาแล้วเนี่ยก็มีรายจ่ายเป็นเงินที่แบบว่าเข้ามาก็มีค่าใช้จ่ายเรียกว่าเป็นแบบต้องเตรียมใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจัดการกับเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะแต่ถึงอย่างไรนะคะก็จะมีแสงสว่างรออยู่ทำให้ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะหาทางออกหาช่องทางการเงินได้ค่อนข้างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะท่านมีเกณฑ์ใช้เงินนะคะไปกับเรื่อง ที่ไม่บอกใครหรือว่าเป็นเรื่องความลับนะคะหรือเป็นเงินที่ใช้แบบรู้กันแค่ กับคนที่ท่านรู้จักระวังในเรื่องของการลงทุนนิดนึงนะแต่ดูแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินนะคะเมื่อไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของการเงินนั้นไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าท่านต้องจัดการบริหารให้ดีอาจจะมีการถูกหยิบยืมเงินหรือมีค่าใช้จ่ายที่ต้องคอยดูแลบริวารคอยดูแลคนรักคู่ครองหรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถยวดยานพาหนะแต่ถ้าท่านใดนะคะทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะท่านจะมีเกณฑ์เงินทองไหลมาเทมาการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Delivery นะคะการขนส่งหรือแม้แต่ในเรื่องของการเดินทางไกลการติดต่อตัวแทนนายหน้าก็ยังถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นยังคงโดดเด่นอยู่นั่นเองทีนี้มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะในเรื่องของการงานนั้นดวงดาวการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวพระอังคารนะคะได้โคจรอยู่ในภพสุภะโดยโคจรร่วมกับดาวพระราหูได้คู่ธาตุลมก็จริงนะคะแต่ดาวพระราหูที่โคจรณตอนนี้นะคะ ได้โคจรอยู่ในธาตุน้ำเช่นเดียวกันทำให้ในเรื่องของการงานนั้นนะคะอาจารย์มองว่า งานจะมีงานจากต่างถิ่นต่างแดนงานทางไกลหรือเป็นงานที่ต้องคอยจัดการแก้ไขปัญหาอาจจะเจอปัญหาเก่าๆรูปแบบงานเก่าๆกลับมาให้ต้องแก้ไขต้องคอยจัดการถือว่าดีนะยิ่งเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการทำงานทางด้านการแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะแก้ไขสำเร็จและมีความก้าวหน้าด้วยในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนั้นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีบทบาทกับท่านหรือการทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นทางนี้ทางนั้นนะคะท่านต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดนิดนึงนะเพราะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านจะเป็นคนที่ติดพูดตรงนะคะพูดชัดเจนบางทีการพูดเนี่ยกับผู้ใหญ่ที่มันตรงเกินไปมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดที่พูดกับผู้ใหญ่ให้ดีเช่นเดียวกันและงานที่ดีในช่วงนี้จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประมูลการแข่งขันนะคะหรืองานที่ต้องมีการใช้ไหวพริบใช้แท็กติกนิดหนึ่งท่านจะได้เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานทางด้านพวกเซลล์พวกที่ต้องมีการต่อสู้แข่งขันเนี่ยอาจารย์มองว่าในเดือนนี้ท่านจะมีเกณฑ์ชนะ แล้วก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ส่วนใครที่กำลังว่างงานอยู่นะในช่วงนี้รีบหางานเลยเพราะเป็นโอกาสดีนาทีทองที่ท่านจะได้งาน หรือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และที่สำคัญคือสามารถเรียกเงินได้ค่อนข้างตรงจุดตรงใจท่านด้วย ทีนี้เรามาดูไพ่กันบ้างค่ะว่าไพ่นั้นนะคะจะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อ่า ในเรื่องของการงานนั้นนะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างมาก อาจจะเหนื่อยเบื่อหรืองานล่าช้าต้องคอยรอ งานจะเร่งรัดไม่ได้ ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำงานที่อาจจะผิดพลาดหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จับตามองนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านต้องทำงานอย่างรอบคอบ อย่าให้ผิดกฎระเบียบข้อบังคับไม่งั้นเนี่ยท่านอาจจะเจอใบสั่งหรือแม้แต่กระทั่งถูกไล่ออกจากงานหรือตกงานว่างงานเลยก็ได้ ถ้าปัญหานั้นรุนแรงนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการ อาจจะมีในเรื่องของใบสั่ง หรือว่าเอกสารผิดพลาดหรือมีการถูกตรวจสอบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านทำอะไรก็ต้องยึดหลักความถูกต้องไว้ดีที่สุดนะคะ แต่ถึงอย่างไรการงานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจารย์มองว่าก็ยังคงดีนะคะ มีปัญหาอะไรท่านจะสามารถจัดการได้ แต่ท่านจะได้เจอตัวช่วยเข้ามาดีๆช่วยเหลือท่าน ในด้านลูกน้องลูกจ้างหรือว่าบริวารของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือท่านได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ อาจารย์ต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะคะ พบเจอพบความรักนะคะ จากเรื่องของการทำงานนั่นแหละ จากงานที่ท่านทำหรือไปพบไปเจอกับการติดต่อ การมีพ่อสื่อแม่ชักนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจารย์มองว่าในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวาในเรื่องของความรักนะ ต้องคอยเติมเต็มความรักให้กันและกันให้มากกว่านี้นะคะ หรือบางท่านอาจไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ และบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เดินทางไกล โดยเฉพาะคู่ครองคนรักของท่าน อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล เดินทางไปต่างประเทศหรือทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ค่อยได้เจอกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่กันบ้างค่ะว่าไพ่ในเรื่องความรักคนโสดนั้นจะบอกในเรื่องอะไรนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดท่านจะได้เจอคนที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมีความสามารถนะคะ แต่ถึงอย่างไรคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะแบบขี้งอนขี้น้อยใจต้องคอยเอาใจ ซึ่งกันและกันอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความรักได้ เพราะฉะนั้น ปัญหาที่เข้ามาเกี่ยวกับคนโสดเนี่ยอาจจะเจอคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วแล้วไปต่อไม่ได้ หรือเจอคนที่เข้ามาเนี่ยหวังอะไรจากเราหรือเปล่านะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะมีพันธะยึดติดอยู่ยังยังไม่ได้แก้ไขยังไม่จัดการให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยต้องชั่งใจดูให้ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยระวังรักเก่า return นะคะ ความรักในช่วงนี้ต้องเติมเต็ม ความหวานให้กันและกันนิดนึงนะดูแล้วมันกับจืดชืดมันดับไปแล้วอะมันยังเหลือความหลังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องเติมเต็มความรักให้กันและกันบ้างอย่าให้จืดชืดนะคะและช่วงนี้คนมีคู่กำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการวางแผนชีวิตเท่านั้นนะ